สวัสดีครับ คุณผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเสียงกระซิบเที่ยงคืนกับผมอีกครั้งครับ คืนนี้เราจะพาทุกท่านไปสำรวจความลับอันดำมืด และยังคงเป็นปริศนาที่ตั้งอยู่ใจกลางมหานครกรุงเทพ มันคือเรื่องราวของคฤหาสน์เก่าแก่หลังหนึ่ง ที่คนในพื้นที่ต่างพากันเรียกว่า บ้านผีสิงที่เฮี้ยนที่สุด และเป็นบ้านที่ใครคิดจะเข้าไปเช่าหรือครอบครอง เป็นต้องเจอดีจนต้องเผ่นหนีออกมาแทบไม่ทัน ผมกำลังพูดถึงตำนานของบ้านเลขที่ เก้าสิบเก้า ย่านเพชรบุรีตัดใหม่ครับ ทำเลทองคำที่ต้องคำสาป คุณผู้ฟังลองจินตนาการถึงทำเลที่ตั้งของบ้านหลังนี้นะครับ มันอยู่ในย่านธุรกิจที่ดินราคาแพงระยับ แต่มันกลับถูกทิ้งร้างมานานหลายสิบปี บ้านทรงโบราณที่เคยโอ่อ่าสง่างาม บัดนี้ถูกปกคลุมด้วยเถาวัลย์และต้นไม้หนาทึบ หน้าต่างแตกสลาย ผนังปูนกระเทาะออกเป็นหย่อมๆ ราวกับบาดแผลที่ไม่มีวันหาย คำถามคือ ทำไมเจ้าของที่ดินถึงปล่อยให้บ้านหลังนี้ผุพังอยู่กลางทำเลทองแบบนี้ได้ คำตอบที่ทุกคนรู้ดี แต่ไม่มีใครอยากพูดถึงดังๆก็คือ มันเฮี้ยนเกินกว่าที่คนเป็นจะอยู่ได้ ชาวบ้านเชื่อกันว่า ในอดีต บ้านหลังนี้เคยเกิดโศกนาฏกรรมใหญ่ บางตำนานก็เล่าว่าเป็นการฆ่าตัวตายหมู่ บางตำนานก็เล่าว่าเป็นการฆาตกรรมอำพรางที่ไม่มีใครเคยถูกจับได้ และนั่นเองทำให้วิญญาณของผู้ที่จากไปผูกพันติดอยู่กับบ้านหลังนี้อย่างแน่นหนา พวกเขาไม่เคยไปไหน และไม่ต้องการให้ใครเข้ามาแทนที่พวกเขาในบ้านอันเป็นที่รัก ผู้เฝ้าบ้านที่ขับไล่ทุกคน มีเรื่องเล่าที่น่าขนลุกจากคนที่เคยพยายามเข้ามาซื้อหรือเช่าบ้านหลังนี้ต่ออยู่หลายรายครับ มีครั้งหนึ่ง นักธุรกิจรายใหญ่สนใจบ้านหลังนี้มาก เขาเห็นศักยภาพของทำเล จึงจ้างช่างและคนงานกลุ่มใหญ่เข้าไปสำรวจและทำความสะอาดเพื่อเตรียมปรับปรุง แต่ในคืนแรกของการทำงาน ช่างทุกคนก็หนีออกมาอย่างแตกตื่น พวกเขาเล่าว่าในขณะที่กำลังทำงานอยู่ พวกเขาได้ยินเสียงครวญครางแผ่วเบา ดังมาจากชั้นสอง เสียงนั้นฟังดูเศร้าสร้อยและเต็มไปด้วยความเจ็บปวด เมื่อพวกเขาจุดธูปขอขมาและทำงานต่อ พวกเขาก็พบกับสิ่งที่ทำให้พวกเขาขนหัวลุกยิ่งกว่า พวกเขาเห็นเงาร่างดำทะมึนยืนอยู่ตรงโถงทางเดินชั้นล่าง เงาที่สูงใหญ่ผิดปกติ และเมื่อมีคนกล้าจุดไฟฉายส่องไปที่เงานั้น เงานั้นก็หายวับไปอย่างรวดเร็ว แต่สิ่งที่ตามมาคือ กลิ่นเหม็นเน่าที่รุนแรงจนน่าคลื่นไส้ มันเป็นกลิ่นที่ไม่มีใครได้กลิ่นมาก่อนในบ้านหลังนั้น ที่น่ากลัวกว่านั้นคือ เรื่องที่เกิดขึ้นกับผู้เช่ารายสุดท้ายที่เกือบจะได้ทำสัญญาครับ เขาทุ่มเงินจำนวนมากเพื่อเตรียมปรับปรุงบ้าน แต่ทุกครั้งที่เขาพยายามทำความสะอาดห้องนั่งเล่น หรือจัดข้าวของในห้องนอน พอเขาเดินออกไปพักสักครู่แล้วกลับเข้ามาใหม่ ข้าวของที่จัดไว้จะถูกรื้อกระจัดกระจาย เหมือนมีใครบางคนจงใจปัดป่ายทำลายทุกความพยายามในการทำให้บ้านกลับมามีชีวิตอีกครั้ง ราวกับเป็นการบอกว่า นี่คือบ้านของเรา และเราไม่ต้อนรับคนเป็น ผู้เช่ารายนั้นเล่าว่า เขาพยายามทำความสะอาดซ้ำแล้วซ้ำเล่าถึงสามครั้ง แต่เหตุการณ์ก็เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า จนในที่สุด เขาก็ทนไม่ไหว ต้องยกเลิกสัญญาและถอยออกมาอย่างไม่คิดชีวิต เสียงกระซิบที่ไม่มีใครกล้าฟัง บ้านเลขที่ เก้าสิบเก้า จึงกลายเป็นตำนานแห่งความอาถรรพ์ที่ไม่มีใครกล้าแตะต้องอีกต่อไป เพราะทุกคนรู้ดีว่าที่นี่ไม่ได้ว่างเปล่า แต่มันมีผู้เฝ้าบ้านที่ดุร้ายและคอยปกป้องอาณาเขตของพวกเขาอยู่ เรื่องเล่าสุดท้ายที่น่าขนลุกที่สุดคือ การพบเห็นผู้หญิงในชุดโบราณสีซีด มีคนเคยเห็นเธอปรากฏตัวที่หน้าต่างชั้นสองในยามค่ำคืน ใบหน้าของเธอซีดขาว และดวงตาจ้องมองออกมาที่ถนน เธอมักจะยืนนิ่ง ๆ ไม่เคลื่อนไหว แต่ชาวบ้านเชื่อว่า เธอคือตัวแทนแห่งความอาฆาตที่จะคอยขับไล่ทุกคนที่คิดจะมาพักอาศัย เพราะฉะนั้น หากคุณมีโอกาสผ่านไปในย่านเพชรบุรีตัดใหม่ แล้วเห็นบ้านทรงโบราณหลังใหญ่ที่มืดมิดและเงียบเหงากว่าบ้านอื่น ๆ อย่าเผลอมองเข้าไปในหน้าต่างบานเก่าๆนั้นนานเกินไปเด็ดขาด เพราะคุณอาจจะได้เห็นสิ่งที่ยืนอยู่ด้านใน และบางที คุณอาจจะได้ยินเสียงกระซิบที่ไม่ได้มาจากลม แต่มันมาจากบ้านเลขที่ เก้าสิบเก้า ที่กำลังเรียกชื่อคุณอยู่ก็เป็นได้ วันนี้เสียงกระซิบเที่ยงคืนคงต้องขอลาไปก่อน ถ้าชอบคลิปแนวนี้กดติดตามไว้เลยนะครับ แล้วเราจะกลับมาเล่าเรื่องราวที่น่าขนลุกให้คุณฟังอีกครั้ง ในคืนที่ความมืดกลับมามีชีวิต สวัสดีครับ